ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soomnyvivii Channel
เอาละค่ะ รอบนี้เราต้องส่งจดหมายหาคู่ได้สำเร็จแน่ๆเฮ้ยมี quest ส่งจดหมายไหมนะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม ขาว น้ำเงิน เขียว แดง ส้ม อืม ตุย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 อืม ไปกับพี่กิตละกัน เชื่อใจดูสักครั้ง อู้มี quest อยู่ในนี้ด้วยนะส่งจดหมาย Hello my name is สุมนี How about you ไว้ตายละ ถ้าได้เป็นแฟนเป็นเด็กนอกอีกรอบนี้ก็คือแบบพูดยากแล้วนะ อืม พี่ไม้โอป้าโอป้าอย่าฆ่าหนูนะ ขอหนูหาแฟนก่อน จะวาเลนไทน์แล้วไม่ทันนะเนี่ย อ่า พี่โม อืม อยู่กันเต็มเลยนะคะ แต่พี่กิจหายเนาะ อืม โอเค อู้พี่แจงไปไหนเนี่ย โอป้าทัสซี่ อุ๊ย
เอ้ย ผมเห็นเขียวอ่อนยืนตรงศพเลย
เฮ้ย
ฮะผมเดินออกมาไงผมไม่โหวตไง ผมบอกแล้วผมผมผมไม่โหวตผมเดินออกมา
พี่พี่ทำอย่างนี้พี่ก็น่าสงสัยนะเว้ย
ผมเดินออกมาเลย
หนูปวดหัวกับพี่ไม้มากเลยสรุปเป็นหรือไม่เป็น
ไม่ได้เป็นผมเข้าไปเจอแล้วผมเดินออกมายืนตรงนั้นอ่ะตรงกลางเลยอ่ะ
ไอ้บ้าผมไม่ยืนตรงเขืออะไรหรอก
คือมันสามารถมองได้สองอย่างไงพี่ไม้คือเป็นแล้วก็เนียนๆกับไม่เป็นแล้วก็เนียน
เฮ้ยแต่ผมว่าพี่กิตพี่ไม้ไม่เป็นนะพอเห็นพี่กิตอ่ะเขาซ่อมสายไฟอยู่ตรงแถวแอดมินแล้วก็พี่ไม้อ่ะเขาน่าจะทำจริงแหละไอ้เติมถังน้ำมันอ่ะเพราะมันนานพอสมควร
ผมมีข้อมูลอย่างหนึ่งคือตอนผมกำลังจะซ่อมไฟตรงห้อง cafeteria เว้ยแล้วผมผมเห็นอีคิววิ่งใส่ผมผมก็เลยวิ่งหนีออกแล้วอีคิวก็วิ่งตามผม
เฮ้ย
แต่ผมก็วิ่งฉีกออกไปแล้วอีคิวก็วิ่งลงมา
ผมก็สงสัยอีคิวนะ
ทำไมครับ
ผมขึ้นไปซ่อมตรงข้างบนคาเฟ่ครับผมเห็นอีคิวอ่ะทำตัวลับๆล่อๆครับเขามุดใต้โต๊ะแล้วก็เดินมาหาผม
เขามุดได้
มุดใต้โต๊ะคือยังไงพี่
มันมุดยังไง
ใต้โต๊ะคือยังไงพี่
มันมันมันกระแสกระแสอยู่ข้างๆโต๊ะครับ
เฮ้ย
มาทำเป็นเดินมามาเนียนทำ quest กับผม
อืม
แต่เมื่อกี้ยังเห็นพี่ป๊อปอยู่หลัดๆอยู่เลยอ่ะ
เอาเอาเอาจริงๆผมก็สงสัยแป้งเพราะว่า
เอ้า
มันมันเห็นผมแล้วมันก็พยายามแอบผมก็กลัวมัน
ไม่ใช่คือหนูกลัวไง
แล้วแป้งก็วิ่งหนีผมในห้องแอดมิน
แต่หนูเต้นระบำอยู่กับพี่กิต
เออใช่อยู่ขวานู้น
พี่โม่พี่โม่หนูขอระวังตัวหน่อยเถอะนะขอร้อง
หนูกดปุ่มหนึ่งสองสามกับพี่แจงด้วย
หนูบอกเลยนะว่าถ้าหนูถ้าหนูตายอ่ะมันจะมีคนปลอบใจห้ามโหวตหนูเด็ดขาด
สนสนตะไม้ก่อนตะไม้มันเป็นหรือไม่เป็นนี่
ผม skip ก่อนนะผมสงสารตะไม้ผม
หนูไม่รู้
ผม
ยืนทำไว้อยู่หน้ายานแต่ผมก็กลัว
หนูไม่รู้ ไงเพราะว่ามันเป็นศพแรก
อืมมันไม่ได้ double kill ด้วย
อุ้ย
อุ้ยครอส
แสดงว่าพี่ป๊อปตายแบบโสดๆนะเนี่ย
เนี่ยคุณทัชชี่
เฮ้ยแสดงว่ามีคู่รักโหวตหรือไม่ก็ impos
อืม
หนูว่า impos คู่กันโหวต
ไป ไปทำ quest ต่อดีกว่าห้องแอดมินเนี่ย quest เยอะ quest เยอะจุกๆเลยต่อสายไฟก่อนเดี๋ยว Wi-Fi ไม่แรงเดี๋ยวส่งข้อความหาผู้ชายไม่ได้วาย <laughs> ทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ เอโอ หลอกบัตรตอกบัตร แฟบ ห้องไฟห้อง navigator เดี๋ยวไปทิ้งขยะก่อนละกัน ไม่เจอใครเลยอ่ะอย่างนี้เราสงสัยได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ทำไมพี่โมไม่กดอ่ะ ฮะทำไมไม่กดกดช้าเนาะ ทำ quest แป๊บ
อ้าวไม่เป็นจริงด้วยว่ะทำไม
อ้าว
ผมไม่ได้เป็น
อ่ะ
X cross แน่ๆเลยครับ
หนูจะพูดอะไรให้หนูพูดอะไรได้ไหมให้หนูพูดได้ไหม
ให้
หนูพูดนะหนูพูดนะคือว่าหนูอยู่ในมุมอับที่มีคนคนหนึ่งไม่เห็นหนูและผู้ชายคนนั้นนะเขาก็หักอกหนูในตาที่แล้วอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุม
X cross ใช่ไหมผมว่าแล้ว
เอ็กคอร์ส
ยืน
โหวตเขาไปเลยค่ะเพราะว่าหนูอะต่อสายไฟอยู่แล้วเขาไม่เห็นหนูเขาวิ่งลงไปเลยไปเลยค่ะแฟนเก่า
เดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้
แล้วแต่ผมบอกเลยนะ
เห็นไอ้คอสอยู่เลยเขาจะไปฆ่าที่ไหน
เขาฆ่าอยู่ตรงห้อง
คู่รัก
โอ ทู สองดู โอ ทู ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพอ อี คิว ตายเดี๋ยวตูเลยแป้งตายตาม
เดี๋ยวพี่
ผม
พี่
เห็นน้อง
พี่อยู่ โอ ทู แล้วพี่เป็นคนแก้
แต่แป้งยืนยันให้ได้ว่า อี คิว ไม่
พี่โมพี่โมจำได้ไหมพี่โมจำได้ไหมว่าหนูทำกับพี่
แต่ อี คิว มันไม่ได้เป็นไงจุ๊บแจ
หนูยืนอยู่กับพี่พี่เห็นไหมพี่เห็นหนูไหม
ไม่แต่คือพี่
ใช้วิธีสกปรก
เดี๋ยว พี่แก้พี่เป็นคนแก้ โอ ทู แล้วปาง
ใช่
หลัง
ใช่แต่ว่าหนูวิ่งไปซ่อมไฟไอ้หนูวิ่งไปต่อสายไฟที่ navigator แล้วพี่คิววิ่งลงมา
ปางอีกเหรอทั้งทางที่น้องปาง
หรือว่า
มัน มั่วหลายรอบมากแล้วครั้งนี้แป้งตายอีกแล้ว
ไม่แล้วก็กำจัดคู่รัก
หรือว่าหรือว่า X Cross เป็น Imposter กับชาโมคุงแล้วก็เออเป็นคู่ข้างรักกับ zbing
อาจจะเป็นได้
เลอะเทอะ
แต่ขอให้เชื่อหนูสักครั้ง
น้องปางอยู่ใกล้ศพที่สุดไม่ใช่ผม
เชื่อหนู เดี๋ยวเอาคลิปหนูไปดูเลยหนูอัดไว้เอาคลิปหนูไปดูเลย ไปดูเลย
ไม่ได้คิวไม่คิว
ข้างหลัง
เราทิ้งทิ้งศพไว้นี่ทิ้งศพไว้นี่ทิ้งศพไว้นี่
โอเคทิ้งไว้นะห้ามหมดนะ
ศพก็ยังไม่มีใครสนใจ
ไปทำงานต่อค่ะพี่โมอย่ามาตามพี่โมคือแบบ คือเขาเหมือนกับเขาพยายามปกป้องทั้งอีคิวค่ะพี่คิวแล้วก็ทั้งเจ๊แป้งอ่ะ มันแปลกเกินไปอ่ะ คือเราเห็นจะจ่าจับตาใช่ไหมคะทุกคนทุกคนเห็นใช่ไหมคะทุกคนต้องเห็นแหละเนาะไม่มีใครไม่เห็นนะเพราะว่าพี่คิววิ่งลงมาจริงๆและในฐานะคนที่เราเคยแบบเป็นคู่รักข้างรักกันมา
ใครไม่หัวศพแป้ง
เอ้า
ขอบคุณที่โหวตค่ะ
เฮ้ยทำไมเกือบตายเหรอ
หนูเกือบโดนพี่โม่กำลังจะฆ่าแล้วค่ะทุกคน
ใช่ไหม
อะไรผมวิ่งมาแก้ sabotage มึงจะบ้าเหรอ
คุณคุณซ้อนหลังหนู
ผมวิ่งนำผมผมวิ่งนำคุณนะสุมณีคุณมั่ว
คุณซ้อนหลังหนู
ไอ้คู่รักว่าคู่รักชวน
เฮ้ยแต่ไม่ไม่ใช่ปางเว้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้คู่ impostor ชัวร์เลยเนี่ยกูวิ่งมาแก้ saboteur กูวิ่งมาคนเดียวด้วยกูวิ่งมากอดจะถึงอยู่แล้ว
ไม่น่าใช่ปางไม่งั้นปางจะโหวตเอ็กครอส
เออใช่ปางโหวต
ผมว่าพี่โม่แหละเพราะพี่โม่ไม่ยอมโหวตคนเดียวด้วยเมื่อกี้พี่โม่กับแป้ง
ไม่
ไม่ยอมโหวตเอ็กครอส
หนูก็สงสัยพี่โม่เหมือนกัน
อย่าลืมดิที่ผมโฮไว้ผมบอกว่าผมเป็นคนแก้ sabotage แล้วปางมันวิ่งมาทีหลัง
พี่ impostor ก็แก้ได้
พี่กิตโหวตใครพี่กิต
แค่หนูเดินไปช้ากว่าพี่แป๊บเดียวไม่ได้หมายความว่าพี่เป็นคนบริสุทธิ์ขนาดนั้นเนาะ
ที่ขนาดที่วิ่งมาก่อนยังมาบอกผมเลยคุณคุณนั่นแหละโอป้าคุณกับสุมณีน่าสงสัย
คุณป้าไปแล้วพี่โม
พี่แจงเชื่อหนู
เลย
โอ้ไม่เออเตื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 อ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ตืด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 
จีจี
เออ
จีจี
เป็นเป็นครั้งแรกที่คิวเบสชนะเลยปะ
ครั้งแรกเลยคิวเบส
บอกแล้วพี่ถ้าพี่ไม่โหวตอ่ะหนูตายแน่
ผมอ่ะนึกว่าน้องปางทำ quest อยู่ก็เลยแบบเอ้ยน่าจะไม่เห็นว่าก็เลยปุ๊บแล้วก็เดินเนียนแล้วก็จะโบยน้องปางเลย
จะขอให้เป็น impos หรือไม่ก็ขอให้มีคู่ซะหน่อยสุดท้ายแล้วก็โสด ทั้งโสดทั้งเหงาทั้งต้องทำงานหนัก ทำจริง ชีวิต ทำได้อะไรวะ ต้องส่งจดหมายหาคู่อีกแล้ว ส่งประจำเลย พี่แจง เจ๊แป้ง โอเค พี่กิต โอเค ไปทำห้อง โอ ทู ก่อน พี่แจง เจ๊แป้ง พี่กิต พี่ป๊อป ไปด้วยกันนะคะสี่คน ถ้ามีใครลังท้ายและเสียชีวิตคนนั้นจะต้องเป็นคนนั้นแน่ๆหนึ่งในสี่
เออคุณคุณแค้นอะไรตาที่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
หนูคิดว่าหนูมีเบาะแสอยู่สี่คนค่ะ
ว่าไง
ที่น่าสงสัย เพราะว่าเขาวิ่งมาทางนี้
กูแน่นอน
ใครนะครับ
มีพี่แจง เจ๊แป้ง พี่ป๊อป พี่กิตค่ะ
เอ้ยพี่กิตอะไรพี่กิตก็อยู่ทางขวามือ
ใช่ค่ะ เพราะว่าศพอยู่ตรงห้องแดนซ์
เขาไม่รู้
ห้องไหนวะ
คือต้องบอกว่าเมื่อกี้พี่พี่แป้ง พี่กิตพี่ป๊อปอยู่ตรงขวาด้วยกันนานมากนะ
หนูก็อยู่พี่ไม่เห็นหนูเลยเหรอหนูมันไร้ตัวตนขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พี่ก็เห็นแต่ว่าตอนลงมาข้างล่างพี่เดินผ่าน
มันไม่ได้ไร้ตัวตนหรอกปางแต่มันไม่มีค่าให้ใช้ตาม
เฮ้ยโหวตตัวเองก็ได้โหวตดูที
ได้เลย
โอเค
หยุดยังไงสองคนนี้มันต้องเป็น impostor แน่ๆทุกคนใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้หนูแค่พูดเล่นน่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ใครกัน
ปางมันไปห้าคนแล้วล่ะเจ๊ว่า
โหวตใครกันอันนี้โหวตใครกัน
เออโหวตตัวเองไปพี่โหวตตัวเองไปเหอะหนูแม่งไม่น่าพูดเลย
ผม skip บ้า
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
บอกข้อมูลลับมา
ไม่บอก ไม่บอกอะไรทั้งนั้น ตายไปให้หมดยานเนี้ยตายกันไปให้หมด
ปัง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 เอ้า
เวรกรรมเฮ้ยบ้าผมพี่กด skip แล้ว
ขอให้พวกนายตายให้หมด ตายไปซะจะจะไม่ทำ quest
น่าสงสาร
ไม่ทำแล้วไปคนธรรมดา บอกแค่หยอกเล่นก็ไม่ได้ บ้าไปแล้ว แค่หยอกเล่นฮัลโหลเอ้ยไอพวกหูเบา โมโหเลยโมโหตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้ว่าพี่คิวกับพี่ไหมจุบๆกันนะคะเขาต้องเป็นคู่รักกันแน่ๆ <laughs> ไอพวกคนร้ายโอปาทาชิพี่ป๊อปต้องเป็นพี่ป๊อปกับพี่แจงหรือเปล่าหรือพี่กิตแต่ปังว่าในสี่คนนี้แน่ๆอืมใช่ใช่ค่ะพี่ป๊อปกับพี่แจง บอกแล้วไม่มีใครเชื่อ บอกแล้ว
อุ้ย
โอ้ยตายเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องมีคู่รักแน่ๆในเนี้ย
คู่รักสีมองเท่งไปหรือเปล่า
แป้งคิดแป้งคิดว่านะคู่รักน่าจะเป็นพี่กิต
กูผมอะเจอพร้อมกับ อี คิว เพราะว่าเดินมาเดินมาด้วยกันคือผมมาเดินมาจากไอห้องทางทางขวาทางทางขวามือแล้วเจอ อี คิว ตรง cafeteria แล้วก็เดินเดินเดินมาด้วยกันมาเจอตะกิดตายอยู่หน้าห้อง Security
อืม
ก็น่าน่าจะกำลังดูดูดูกล้องแล้วกำลังออกแล้วก็โดนแล้วก็แพะเลยแต่ไม่รู้ว่าใคร
คนที่เปิดไฟอ่ะมีสองคนมีแจงกับพี่ป๊อป
แป้งว่าพี่แจงกับพี่ป๊อปเป็นสองคน
ไม่แต่แจงไม่ได้เป็นแจงอยู่กับพี่แป้งโคตรบ่อยเลยนะพี่แป้ง
จุ๊บแจงกับพี่ป๊อปหน้าตาเหมือนฆาตกร
เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย
แป้งก็ผ่านพี่บ่อยนะแบบแป้งแป้งก็ไม่ฆ่า
หนูทำ quest ไง
แป้งอยู่กับพี่แป้ง
ไม่ได้ฆ่า
บ่อยเลยอ่ะแจงคิดว่าพี่แป้งอ่ะไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าพี่แป้งเป็นแจงน่าจะตาย
แต่ว่าจุ๊บแจงกับพี่กิจอยู่ด้วยกันบ่อยเหมือนกันแล้วพี่กิจก็ตาย
อ้าว
เอ้ย
แต่แจงไม่ได้เป็นพี่แป้งแจงอยู่กับพี่บ่อยกว่าพี่กิจอีก ตั้งแต่ตอนที่ห้องแอดมินอ่ะแจงก็ไม่เห็นพี่กิจอีกเลย
เอาออกไปเลย
ที่แจงเดินตามพี่อ่ะ
ก็แกฆ่า
ไปเลย
แจงไม่ได้ฆ่าศพพี่กิจอยู่ไหนก่อน
อีคิวทำไมเงียบเลย
โอ้โหพูดตั้งนาน
หรือเปิดไมค์เอาว่าแล้วแผนเป็นมอง
เอาไงดีเอาไงดีเราต้องโหวตแล้ว
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอเคได้แล้ว
อ่ะโอเค
สัญชาตญาณละ
สัญชาตญาณ
เฮ้ยผมโหวตพี่ป๊อปนะครับผมบอกเลยผมโหวตพี่ป๊อปนะครับ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะผมผมได้พี่ป๊อปครับ
โอ้โห
พี่แป้งอะไรของพี่
มั่ว
เนี่ย
ไม่มีหลักการกันเลย
มั่ว
ไม่มั่ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่มั่วเลยไปดูตามไปดูพี่แจงดีกว่านะคะว่าเขาจะทำได้ไหมโอ้พี่แจงตายแล้วนี่ไปดูพี่ป๊อปดีกว่า นี่ตามดูพี่ป๊อปตามดูพี่ป๊อป
โอ้ เจ๋งไป
ตบปุ่มไม่ทัน แป้งตบปุ่มไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้โห
บอกแล้วว่าจุ๊บแจงเป็นเพราะจุ๊บแจงอยู่กับพี่กิจบ่อยมากเลย
แล้วดูหน้าฆาตกรดิใส่ซื่อมากอ่ะ
แต่คนฆ่าพี่กิจไม่ใช่แจงนะพี่แป้ง
นี่ทุกคน
stay safe แล้วนะ
ทุกคนทุกคนแต่ว่าคนที่ฆ่าปางอ่ะคือทุกคนเลยนะ
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด subscribe ช่อง soomnyvivii ได้ยัง ถ้ายังอ่ะรีบไปกดเลยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะอย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะบ๊ายบาย